อ๋อเนี่ยน้ำตกภูซางนะฮะ ไหลลงจาก ข้างบนนะครับผมโอ้สวยนะ น้องๆเขาไปเล่นครับทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เดินทางมา
ในเซเว่นมีเปล่า
ที่ จังหวัดพะเยาแล้วเดินทางไปน้ำตกภูชีฟ้า
ไปแค่
ภูซางภูซางนะครับผมขอต่อไป โอเคไปดูกันว่าอันเทียบมันมีอะไรบ้างนะดู
โหดมาก
แต่ไปดูกัน Let's go
มันไม่ใช่เหรอมะละกอแม่มันไม่ใช่มัน
ข้างทางก็จะประมาณนี้นะ โอ้มีแต่ต้นไม้ต้นป่าต้นเขาต้นเรา จวดครับ เราไปดูน้ำ ภูซางด้วยกันนะครับ น้ำตกภูซาง พี่น้อง โอ้บ้านสวยดีเนี่ย
ได้ความเมตตา
โอ้ครับผม
ไม้
ระหว่างทาง
ข้างเขานะคะ
อยู่ข้างเขาอีกแล้วครับ
วัดพระธาตุซางพระธาตุภูซาง
พระธาตุภูซางนะครับ
อันนี้วัวค่ะวัว
เอาวัวเหรอคะ
วัวค่ะ
นี่วัว
ต่อไปก็จะควาย
<laughs> ต่อไปก็ขวา <laughs> นี่บรรยากาศ สวยนะ
นั่นนะคะควายเห็นไหมคะ
ได้ไก
นอน บรรยากาศดีค่ะ
บรรยากาศดีมากครับ
แต่ไม่แนะนำให้มานะคะ
ร้อน
ร้อนค่ะ ขัดแย้งมากนี่คือ
<laughs> อากาศแย้ง
อันนี้คือภาษาไทยนะมันเป็นการย้อนแย้ง
ย้อนแย้ง
ใช่ไหม
ย้อนแย้ง
ใช่ไหมครูภาษาไทย
มัน มันเป็นประโยค
ใช่ไหม
สังคมครับผม
เรากำลังบอกมันมันเป็นคำที่ย้อนแย้งอ่ะ
ย้อนแย้งดูดี
อากาศดีนะคะ
แลดูดีอากาศดีนะครับแต่ร้อน
แต่ร้อน
แต่ร้อนเป็นประโยคปฏิเสธขึ้นมาทันทีนะ
ใช่ป่ะ
นี่ครับโอ้ นี่ข้างทางนะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า peak ไง
พีค
peak
พีค
โอ
ถ้าพ้ริกแปลว่าหมูใช่ไหม
peak ยอด
อืมผมว่าสวยนะ
ฮะ
แก้วเลยครับ
เฮ้ยขอน้องขับรถดีกว่า
อืม
ถึงแล้วเหรอ
ใกล้ถึงแล้วนะครับผม น้ำตกภูซางนะครับผม นี่ ใครไม่เคยมาก็
น้ำไม่มีครับ
ติดตามมาได้นะครับน้ำตกภูซางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม
ไหนอะ ทางเข้าว่า บ้านพัก
กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งนะครับเวลาโพสต์ก็จะได้เห็น
เดีย
ในการ อัปโหลดลง YouTube ด้วยนะครับผมมาติดตามได้นะครับ สุดกด subscribe กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งนะครับผม
ตกเนี่ยมันเป็นของอุทยาน
ใช่ไหมครับผม
นี่ใช่ไหม
นี่ ข้างหน้านั่นนะมาครับผม
ลานจอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปเหมือน
ลานจอดรถแล้ว ข้างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้
เห็นต้นไม้ด้วยนะ ชอบเย็น
ไหนน้ำตกมัน โน่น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 ลงมาจาก
โอ้นู่นนะครับโอ้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้ดูผึ้งสินะเต็มต้นไม้ใหญ่เลยแล้วไฟตุ้งแตงอ่ะ
โอ้ดูผึ้งครับ นี่ผึ้งนะครับไม่ใช่ต่อนะครับผม
เออแม่ก็จะเดินเลาะดูผ้าตรงนี้นะ
อืมสวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับผมก็วันนี้เดินทางมาถึงน้ำตกภูซางแล้วนะครับผม นะครับจอตอนนี้นี่ บริเวณอยู่ข้างนอกนะฮะ คิดว่า เหมาะแก่การนั่งกินลมชมวิวในช่วงบรรยากาศ เย็นๆประมาณบ่ายสองนะฮะ ศูนย์บริการท่องเที่ยว ดูคนเขาอยากเข้ากล้องด้วยนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ที่น้ำตกนะครับผม มีอะไรดูหน้า ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูซาง นี่นะครับข้างหน้านะครับผมเป็นน้ำตกครับผม นี่ครับ เขาคนไหนก็จะเป็นนั่งเล่นต้นไม้ บริเวณนี้ก็สวยนะ ผมว่าโอ้ แก้วเลย ได้ยินเสียง น้ำตกภูซาง น้ำลึกประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร สถานการณ์น้ำปลอดภัยดีครับ โอ้สวยนะนี่
ค่ะ ขายพวงยี่สิบ
ต่อไปเราจะเดินเข้าไปข้างใน ที่น้ำตกภูซางนะครับ ดูนะ เนี่ยข้างหลังตรงนี้ โอ้หัวสวยเลยนะ โอ้ เพราะว่า ล้อมรอบก็จะเต็มไปด้วย ต้นไม้ดูผึ้งนะฮะนนท์ เห็นเด็กๆเขาก็เล่นกันนะครับผม โอ้ ดูเด็กน้อยเขาเล่นกัน อ๋อ เป็นน้ำที่ขึ้นมาจากข้างบนนะครับพี่น้อง เราไปดู รวงผึ้งนะครับ โอ้ดูรวงผึ้ง ผึ้งที่อยู่ข้างบนนั่นนะครับ นู่นนะครับ ผึ้งไม่รู้กี่ต่อกี่อันเนี่ย เยอะนะครับ อืม
รับตานะคะรับหน้า รับหายใจรับรับหายใจเฮ้ยนะคะรับหายใจ เออน่ะ
<laughs>
ถ้าเมืองสาละหายใจน้ำเขาหูดังนะพุ่ง
บริเวณรอบๆก็ จะเป็นน้ำ ที่ไหลลงจากข้างบนนะครับลงสู่ข้างล่าง นี่ข้างบนเราจะถ่ายลงจากข้างบนนะ โอ้ น้ำก็ ใสอยู่นะ มันก็จะเล่นบางคนก็เล่นอยู่ทางนู้นครับ น้ำตกภูซางนี่ครับผมนี่ ก็มาถึงน้ำตกภูซางแล้วนะ น้ำตกกระแสน้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณสามสิบ ห้าองศาได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่า เหมาะแก่การเด็กๆน้อยที่มานั่งเล่น ชมบรรยากาศของน้ำตกภูซางนะฮะ เดี๋ยวว่ามาไม่ถึงครับผม เราต้องเซลฟี่ก่อนนะครับ อ๋อนี่น้ำตกภูซางนะฮะ ไหลลงจาก ข้างบนนะครับผมโอ้สวยนะ น้องๆเขาไปเล่น น้องเขาไปเล่นอยู่ที่น้ำตกนะฮะ เออ